สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ เพียงแค่คืนเดียว นี่เป็นไง <laughs> หนอนกินใบอย่าให้ลงนะ ถ้าได้ลงก็จะเป็นประมาณนี้เลย วันนี้จะมาแจกสูตรวิธีการกำจัดหนอนพวกนี้กำจัดง่ายๆด้วยเจ้าสิ่งนี้ ไปดูวิธีการทำกันทำง่ายแล้วก็ใช้ได้ผลดีมากๆนะไปดู ตัวน้ำมันหอมระเหยในหอมแดงนะครับ มันจะไปทำระคายเคืองกับพวกหนอนเนาะ ตัวซันไลต์จะเป็นตัวยึดเกาะให้ตัวน้ำมันหอมระเหยของหอมแดงอยู่ได้นานยิ่งขึ้นกว่าเดิม จะทำให้หนอนพวกนี้น็อกในที่สุดนะครับ ตำให้ละเอียดอย่างนี้นะแต่อยู่ที่1ช้อนชาพอได้ไม่ต้องเยอะ ใส่เข้าไป สูตรนี้ทำแล้วสามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับ มีปัญหาเรื่องหนอนชอนใบแบบนี้นะครับทำการฉีดพ่นไปเลย เพื่อนๆสังเกตดูตัวหนอนตัวนี้นะ ให้ดู ฉีดพ่นไปเลย ของเราเป็นเกษตรอินทรีย์ไง